พี่น้องต้มปลา หม้อปลาร้าตำแจ่ว นี่ค่ะ มาตำแจ่วก่อนพี่น้องจ้า โอ้ แกะปลาก่อน แกะปลาใส่โคกก่อนแล้วพี่น้อง ทอดไข่เร็วๆแต่ว่าบ่ต้องตำแจ่ว เอา โอ้ยกล้องก็ได้เนาะ พริกใส่ตำพี่น้อง ปลาทูตำหางเดียวก็พอแล้วพอกินอยู่ เดี๋ยวสักก่อน เออ ค่อยตำแล้วโป่งใส่ตา มื้อเช้าก็ตำอีกเครื่องนึงจ้ะตำเครื่องเดียวพอกินอยู่ มีกับกินกับสะเดา พี่น้อง พริกมันเหล็ก ตัวใหญ่แต่อยู่ปลาทูก็ได้พี่น้องตำไอ้ เครื่องนึง <laughs> บ่ต้องเอาเหล็กไหลแล้วเนาะกินเองแล้ว ต้มพริกบ่ได้คั่วแล้วพี่น้องต้มมาเลย มา เก็บปลาทูก่อนมัน เก็บปลาทูก่อนจ้า มันตัวใหญ่อยู่ได้ปลาทูก็ได้ มันก้างย่านก้างบ่หยังดอก ตัวนี้ก็พอกินอยู่แล้วก็ไอ้น้ำหม้อปลาร้าต้มไว้นะคะคน มันก้างดีๆค่ะพี่น้องก้างตรงนี้มันมีอยู่ หม้องนี้มันมีดอกก้างแต่ว่า นี่ตรงแผงมันมี หลานน้อยกินน้ำที่ติดคออีกยากอีกดอก เคยติดคอหลายรอบแล้วก้างปลาทู แจ่วแล้วก็ ผักกะเดา กินกับผักสะเดาจ้า เบิ่งก้างให้ดีก่อนพี่น้องเบิ่งก้างให้ดีก่อน ตำแจ่วปลาทูเด้อมื้อนี้เด้อ ปนี้มีกับข้าวก็แวะมาจ้ะ ตำแจ่วปลาทูจ้า โอ้ก้างก้างมันเป็นก้างน้อยเด้อพี่น้อง ก้างน้อยๆ อือ เอาโคกมันโคกจ้าโคกก่อนค่ะโอ้ยแม่แม่ <laughs> โอ้ยเนาะเฮ้อ สิได้กินข้าวก็ได้ เอาตำตำตำแล้วก็ไปค้นมันพี่น้องบ่ได้ยากเนาะแก้วปลาทู โอ้ยบักพริกตัวนั้นหน่วยนั้นบ่ทันได้เหล็กอยู่พี่น้อง